อ้าวนักเรียนวันนี้เดี๋ยวก่อนจะหมดคาบ นักเรียนกลับไปทำรายงานเรื่องสภาวะโลกร้อน แล้วก็ส่งคาบหน้า รับทราบไหมครับนักเรียน
หมดคาบแล้ว ไป กลับบ้าน
เอาอะไรครับเนี่ย
ผมเอาเก็บนี้ไว้
อ่า ไม่ไม่เป็นไรครับลุงลุงเก็บไว้เถอะนะลุงลุงเก็บไว้ไม่เป็นไร
เก็บไว้ มันจะทำให้เจ้าเห็นสิ่งที่ข้าเห็น
อืม ได้ได้ได้ครับได้
วันที่หนึ่ง พระองค์ทรงแยกความสว่าง เรียกว่ากลางวัน ออกจากความมืด เรียกว่ากลางคืน วันที่สอง พระองค์ทรงแบ่งระหว่างท้องฟ้าและมหาสมุทร วันที่สาม พระองค์ทรงสร้างผืนน้ำอันกว้างใหญ่ เรียกว่าทะเล และแผ่นดินแห้ง เรียกว่าพื้นดิน ปกคลุมด้วยไม้ดอก ไม้ผล ไม้คลุมดิน และไม้ยืนต้นที่สวยงาม วันที่สี่ พระองค์ทรงสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ วันที่ห้า พระองค์ทรงสร้างปลาในทะเลและนกในท้องฟ้า วันที่หก พระองค์ทรงสร้างสัตว์บก บางชนิดเดิน บางชนิดคลาน ทรงสร้างชายและหญิง และทรงวันที่เจ็ด พระองค์ทรง
ลุงลุงมาได้ไงเนี่ย ลุงมันใครกันแน่เนี่ยแล้วที่นี่มันที่ไหน
เนี่ยคือโลกอนาคต ที่ที่เจ้าอยู่ตอนนี้ คือที่ที่เจ้าเคยอยู่
ไหนมันกลายเป็นแบบนี้ได้หมดเลยอ่ะ
เพราะว่ามนุษย์ไม่สนใจคำเตือนของธรรมชาติ อุณหภูมิก็ค่อยๆสูงขึ้น ทำให้น้ำแข็งในขั้วโลกเหนือละลาย โลกก็เลยจมอยู่ภายใต้มหาสมุทร
ทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
ข้าให้โอกาสเจ้าแก้ไข
ผมก็แค่เด็กคนหนึ่งเนี่ยจะไปแก้ไขอะไรแบบนี้ได้เนี่ย
ว่าข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้
โอ้ ฮัลโหลแจ๊คพรุ่งนี้ว่างไหม